คือท่านผู้ชมจำได้เนาะช่วงแรกๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กเป็นคนเข้ามาทำคดีนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าท่านถูกให้ออกจากราชการไปแล้วแต่พอไปถามปุ๊บบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผบ.ตร.ค่ะบอกว่า
เป็นคนทำ
อ๋อคดีนี้ยกฟ้องใช่ไหมจริงๆไม่ควรมาถามผมนะต้องไปถามพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้ช่วยผบ.ตร.ในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและในฐานะหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ศาลพิพากษายกฟ้องไป บิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ในขณะนั้นสั่งการและแต่งตั้งพลตำรวจโททิติเป็นหัวหน้าชุดแทนผม ผมเนี่ยเคยทำคดีมาก่อนในช่วงแรกยังเตือนทางพนักงานสอบสวนนครบาลไปว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนมันจะไม่เพียงพอเอาผิดตู้ห่าวนะถ้ามีพยานหลักฐานแค่นี้ศาลยกฟ้องแน่ แต่ไม่มีใครเชื่อผม
อืม
พอศาลพิพากษาออกมาก็เป็นไปตามที่ผมพูดเอาไว้เลย บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่าคือผมไม่ได้ต่อว่าพลตำรวจโททิติว่าไม่ดีนะแต่ในขณะนั้นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ผบ.ตร.ในเวลานั้นสั่งไม่ให้ผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีและให้พลตำรวจโททิติเป็นผู้ทำคดีไป แล้วบิ๊กโจ๊กก็ยกตัวอย่างคดีของแอมไซยาไนด์หรือว่านางสาวสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์นะคะรวมไปถึงคดีของกำนันนกนายประวินจันคล้ายเห็นไหมคดีพวกนี้ที่ผมรับผิดชอบจนจบศาลพิพากษาลงโทษทั้งหมดเลยนั่น ไม่ผิดคาด คิดอยู่แล้วพยานหลักฐานที่มีในเวลานั้นน่ะ
ขี้มูกยืดเลย
ไม่เพียงพอจะเอาผิดตู้ห่าว ยังไงดีคะเราจะโฟนอินบิ๊กโจ๊กเลยดีไหมคะเนี่ย
สุดๆเลยเนาะคดีนี้เนาะ
คิดเอาไว้อยู่แล้วคืออย่างน้อยมีสองคนที่พูดตรงกัน
อืม
บิ๊กโจ๊กคุณชูวิทย์พูดตรงกันชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องในสำนวนคดีต่างๆมากมาย
โดยเฉพาะคุณชูวิทย์ที่บรรยายเมื่อสักครู่มันเห็นภาพหมดเลยเนาะ มันเห็นภาพหมดเลย
จริงๆก็เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดในเวลานั้นนะ
อืม
เนาะพูดในเวลานั้นเลยบอกว่านี่ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนั้น
อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ใช่
พูด แบบนั้นเลยอะค่ะโอ้โหสุดท้ายมาถึงวันนี้ที่ขอดูภาพตอนเข้าค้นจิ้นหลิงวันนั้นหน่อยได้ไหม ขอดูภาพเต็มๆหน่อยค่ะ จำได้ว่ามันเป็นปฏิบัติการใหญ่โตมากเลยเนาะ อันนี้วันแรกใช่ไหมคะ
วันแรกใช่ไหมอันนี้คือจิ้นหลิงใช่ไหม จิ้นหลิงเนาะ
ใช่ไหมจิ้นหลิงวันแรก
ผมนั่งลงไป เดี๋ยวให้พอทองไปเก็บ
เกลื่อนเลยฮะ สูตรนะฮะดูด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ในนี้เลยเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ
เวลานั้นนะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะ
ใช่
อย่าไปยกอะไรมันออกเนี่ยที่หกเนี่ย
ไม่ใช่ไหม
ถ่ายรูปไว้ ให้ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย
ในปากกาเรียบร้อย
นี่ เก็บตามสภาพนะอย่าไปยุ่งเขาเลยนะ
พนักงานตรงนี้ ใช่ครับ
ที่
คือพวกเด็กเสิร์ฟ
ที่มาเลย
คนจีนหมดเลยครับ เป็นอาณาจักรจีน
อ๋อ อ่ะ
นี่คือภาพวันแรกที่เข้าจับกุมนะคะท่านผู้ชมคะเนื่องจากว่าเรา ก็เห็นบิ๊กโจ๊กพูดนะ
ครับ
ด้วยความสงสัยประกอบกับที่คุณชูวิทย์แจ้งมาฉะนั้นเราโฟนอินคุยกับบิ๊กโจ๊กกันนะคะอดีตรองผบ.ตร.สุรเชษฐ์ หักพาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ๊กพี่โจ๊กสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะขออนุญาตถามไถ่
ขออนุญาตได้ไหม
สารทุกข์สุขดิบ
อยู่กรุงเทพผมอยู่กรุงเทพอยู่ครับอยู่กรุงเทพครับก็ไปไปมาระหว่างสงขลากรุงเทพบ้างอะไรเงี้ยนะครับกลับ
อ่า
ค่ะ
บ้านบ้างมากรุงเทพบ้างอะไรนะครับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คือต้องขออนุญาตสอบถามนะคะการยกฟ้องตู้ห่าวมันเป็นข่าวใหญ่มากจริงๆเบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้ตูนกับพี่ไก่อ่านไปแล้วนะคะที่
ครับ
ท่านให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทำนองว่าให้ไปถามพลตำรวจโททิติแสงสว่างหัวหน้าชุดพนักงานในขณะนั้นชุดพนักงานสอบสวนแล้วก็บอกว่าท่านพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าพยานหลักฐานในคดีเท่านี้ไม่เพียงพอยกฟ้องแน่นอน ขอถามลงรายละเอียดว่าจุดไหนอะคะที่คิดว่าพยานหลักฐานมันไม่เพียงพอจะทำให้ศาลลงโทษได้
คืออย่างนี้นะครับนะผมขออนุญาตออกตัวว่าผมไม่ได้โทษพลโททิติแสงสว่างนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
อย่างนี้คือคดีนั้นเนี่ย คือ มันเกิดจากการจับกุมของตำรวจนครบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วผบ.ตร.ก็มอบหมายผมลงไปดูคือผมไปดูในฐานะที่ผมเป็นรองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
พอผมลงไปดูนะฮะผมก็ การทุจริตหนึ่งนะฮะมีการปล่อยรถผมก็มีการดำเนินคดีกับผู้กำกับสน.ยานนาวา นะคนที่มารักษาการผู้กำกับสน.ยานนาวา นะฮะ นะฮะแล้วก็
ครับ
ขอไม่เอ่ยชื่อซึ่งเป็นรองผู้กำกับการที่มารักษาการผู้กำกับนะมีการปล่อยรถออกไป มีการรับผลประโยชน์แล้วก็มีการดำเนินคดีกับตำรวจอยู่บางส่วนนะในการที่เรียกรับผลประโยชน์จากขบวนการแก๊งนี้นะฮะ ก็มีการดำเนินคดีมีการสั่งให้ออกราชการในส่วนตำรวจนะแต่ทราบว่าตอนนี้สั่งกลับเข้ามารับราชการแล้ว
อ้าว
นะ ทั้งที่คดีก็ยังไม่จบนะฮะอันนี้เรื่องส่วนเจ้าที่รัฐก่อน
ค่ะ
เรื่องส่วนตำรวจก่อน
ครับ
เป็น part แล้วกันนะฮะ
อืม
เมื่อผมลงไปดูนะก็เพราะว่า มีการทุจริตนะมีการปล่อยรถของผู้ต้องหาไปมีการเรียกรับผลประโยชน์นะก็ดำเนินคดีกับรองผู้การที่มารักษาการผู้กำกับสน.ยานนาวาเพราะว่าผู้กำกับยานนาวาโดนเด้งไปช่วยราชการแล้ว
อา
นะรองผู้การที่มารักษาการก็มีการกระทำทุจริตนะฮะผมก็ดำเนินคดีไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้บัญชาการนครบาลก็สั่งให้ออกราชการไว้ก่อนนะแต่ทราบว่าตอนนี้ กลับมารับราชการแล้วนะแต่คดีก็ยังไม่จบนะอันนี้หนึ่งนะฮะแล้วก็มีการดำเนินคดีกับนายตำรวจระดับสารวัตรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ช่วยเหลือนะครับนะผมก็จำคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะ
ครับ
ทีนี้ ถ้าจำได้ว่าในคดีนี้ พอผมเดินหน้าเนี่ยนะฮะท่านผบ.ดำรงศักดิ์ท่านก็บอกผมว่า ให้ผมเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งคดีนี้นะฮะท่านบอก ให้ทางนครบาลเขาทำไป นะฮะผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ลงไปยุ่งนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะ
อืม
ไม่ได้ไปทำคดีนี้นะครับนะ ถ้าท่านจำภาพได้เนี่ยนะเรื่องนี้ ผมลงไปเก็บพยานฐานเพิ่มเติม นะครับมันก็มีคราบยาเสพติดอยู่ ที่ในภาชนะต่างๆนะฮะหมายว่ามันก็มีคราบยาติดอยู่ ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมพยานฐานเหล่านี้ทำไมถึงไม่เก็บ นะฮะทั้งที่มันเป็นคราบยาเสพติดนะครับ
ครับ
นะมันมีหลายส่วนนะที่ยังไม่ได้เก็บพยานฐานนะ ผมก็เลย บอกไปว่าพยานฐานเพียงแค่นี้ ผมเชื่อว่าศาลยก
อืม
นะครับนะ
ตั้งแต่วันที่ลงพื้นที่ไปณจุดเกิดเหตุเลย ถูกไหมฮะ
วันหลังจากลงพื้นที่ไปวันหลังจากลงพื้นที่ไป
อ๋อแล้วรวบรวมพยานหลักฐานกลับมาแล้วพบว่ามันขาดตกบกพร่องไปเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่ายกแน่
ผมลงไปเก็บวัตถุพยานอีกครั้งหนึ่งนะวันที่ผมลงไปเก็บเนี่ยผมก็ไปร่วมกับเลขาปปสนะ ผมก็ไปร่วมกับเลขาปปสไปร่วมกับท่านอัยการนะเราก็เห็นชัดเจนว่า มันมีทั้งถาดหมายว่าถาดที่เสพยานะครับนะที่ยังไม่ได้เก็บวัตถุพยานมันมี
ครับ
แล้วก็มันยังมี ในถาดที่เสพยาเนี่ยมันก็มียาเสพติดอยู่นะครับนะ
ค่ะ บิ๊ก
ทีนี้ผมก็สงสัยว่าทำไมถึงเก็บวัตถุพยานไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เออ
ผมก็สั่งให้เก็บวัตถุพยานเพิ่มแต่ว่าตอนนั้นสำนวนคือเอางี้เอาหลักก่อนสำนวนนี้ผมไม่ได้ทำ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผบ.ตร.ดำรงศักดิ์สั่งไม่ให้ผมยุ่งนะ
ค่ะค่ะ
นะส่วนนครบาลผมก็ขอไม่ก้าวล่วงว่า ไม่เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนทำแต่ว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นคนทำ
ค่ะ
นะฮะแต่ผบ.ดำรงศักดิ์สั่งไม่ให้ผมไปยุ่งเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายแล้วนะผมก็ไม่ยุ่งแล้ว
เข้าใจ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้ววันนั้นผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะตอนที่คุณชูวิทย์ออกมาให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปแล้วว่าสำนวนคดีนี้ ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วคนที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยคือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะเข้าใจ ค่ะบิ๊กโจ๊กอย่างนี้ค่ะถือว่าเราขอความรู้ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเคยเห็นในช่วงแรกตะกี้นี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าเห็นพวกยาเสพติดอะไรในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ศาลลงนะคะ ลงจำเลยที่1กับ4ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ตู้ห่าว จำหน่ายยาเสพติด มีเหมือนกันค่ะเรื่องยาเสพติดมีเป็นจำเลยบางคน
ถูกครับถูกครับถูกครับมี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องยาเสพติดนะฮะแต่ว่า คืออย่างนี้ฮะมันมีความเชื่อมโยงที่จะต้องเชื่อมโยงไปยังตู้ห่าว แต่ความเชื่อมโยงส่วนนี้คืออย่างนี้เราต้องเข้าใจว่า คือถามว่าทำไมถึงออกหมายจับตู้ห่าวได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
มันการออกหมายจับมันต้องมีพยานฐานเพียงบางส่วนแต่ว่าการทำสำนวนเนี่ยมันต้องทำสำนวนให้ครบนะฮะมันต้องเชื่อมโยงได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนวทางการสืบสวนเนี่ยคือผมเป็นรองผบ.ตร.รับผิดชอบงานสืบสวนถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราสืบสวนเราพบอยู่แล้วว่ามันมีความเชื่อมโยงแต่ว่า กระบวนการสอบสวนเนี่ยผมไม่ได้ทำนะเพราะฉะนั้นงานสอบสวนเนี่ยมันจะต้องรับกับงานสืบสวนให้ทัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้พอเข้าใจความหมายนะฮ
ค่ะ
ครับ
ะเพราะฉะนั้นงานเมื่องานสืบสวนเนี่ยเราส่งรายงานการสืบสวนไปแล้วเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะฉะนั้น ในกระบวนการสอบสวนเนี่ยการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็จะต้องสอบสวนรวบรวมพยานฐานนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อศาลสั่งยกตู้ห่าวก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกอะไรครับบอกว่า เราไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงตู้ห่าวได้ทั้งที่อะไรครับ
อืม
เลขาธิการปปสเนี่ยใช้อำนาจของโทษเลขาธิการปปสใช้อำนาจของปปสในการยึดทรัพย์ตู้ห่าวนะฮะถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้คดีนี้ผมไม่ได้ปรามาสใครแต่ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคดีนี้ ผมดูจากเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าศาลยก ผมพูดอย่างนี้นะฮะนะแล้วผมก็ยังบอกกับพี่ชูวิทย์ว่า พี่คดีนี้นะผมไม่ได้ทำแล้วนะ ถ้าพี่จะว่าอะไรพี่ก็จะบอกว่าผมละกันเพราะผมไม่ได้ทำ นะส่วนผมก็บอกพี่ชูวิทย์ไปอย่างนี้นะฮะ เพราะตอนแรกเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ออกมาถล่มผมถูกไหมฮะแต่พอตอนหลังผมบอกว่าคดีนี้ผมไม่ได้ทำแล้วผบ.ณรงค์ศักดิ์ถ้าไม่ให้ผมทำแล้วคนทำก็เป็นนครบาล
ครับ
นะผมก็บอกคุณชูวิทย์ว่าพี่ไม่ต้องมาถล่มผม
อ่ะ ค่ะ
นะ ทีนี้พี่ชูวิทย์ก็เลยเข้าใจนะเพราะพี่ชูวิทย์เขาก็อาจจะมีข้อมูลเยอะนะฮะว่าเอ๊ะทำไมอันนี้คือผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคุณชูวิทย์เขาออกไปพูดว่าอันนี้ไม่ครบอันนี้ไม่ทำ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ครบก็ตามที่คุณชูวิทย์เขาพูดนะครับนะซึ่งผมก็เห็น
อ่ะ
เห็นสอดคล้องกับคุณชูวิทย์ว่างั้นนะ
เหมือนกัน สอดคล้องใช่ทีนี้แต่คุณชูวิทย์ท่านก็พี่ชูเนี่ยเขาก็อาจผมว่า
ครับ ครับ
รองโจ๊กไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ช่วยเหลือผู้ต้องหา
อ่ะเข้าใจค่ะ
สุดท้ายผมก็บอกว่าผมก็เห็นคล้ายๆพี่แหละแต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะผบ.
ค่ะเข้าใจ
เขาไม่ให้ผมยุ่งแล้ว
อย่างนี้ค่ะท่านรองคะตุลขออนุญาตแทรกตรงนี้เดี๋ยวเวลาจะหมด
นะก็
อย่างนี้
ได้ครับ
เท่ากับเมื่อกี้ที่ท่านบอกเนี่ยโอเคเรื่องยาเสพติดเห็นแล้วแล้วก็มีศาลลงจำเลยบางคนแต่ท่านกำลังจะบอกว่ามันไม่สามารถจะเอาผิดตู้ห่าวในฐานะภาพรวมคือพยายามจะบอกว่ามันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอ้างยี่มีฟอกเงินมียาเสพติดแต่สุดท้ายมันไปไม่ถึงภาพความเชื่อมโยงว่าที่นี่มันแบบครบวงจรมียาเสพติดมีอะไรผิดกฎหมายถูกไหมคะประเด็นที่จะบอกคือมันไปใน
ความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยง
ขาดความเชื่อมโยงใช่ไหม
ภาพรวมไม่ได้
ถูกครับถูกครับผมต้องเรียน
มันเลยลงจำเลยได้แค่บางคน
ผมต้องเรียนอย่างนี้ถ้าเราจับได้แค่ปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยนะ ปลาตัวใหญ่ก็ทำอยู่ดีถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าครับ
คือคุณชูวิทย์บอกอย่างนี้ค่ะบอกว่ามันเหมือนมีความพยายามก็ไม่ได้บอกชื่อใครไม่ได้กล่าวหาใครนะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังดูมันก็เหมือนกับเป็นการบอกว่ามีความพยายามในการ พยายามช่วยจำเลยบางคนหรือไม่เช่นมีการตัดต่อวงจรปิดด้วยนะใช่ไหมคะมีการช่วยเหลือปล่อยรถหลบหนีบิ๊กโจ๊กมองไปในทางเดียวกันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ผมก็มองไปในขณะนั้นเพราะว่าอะไรครับไอ้เรื่องที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยผมเป็นคนทำตั้งแต่แรกเช่นตัดต่อวงจรปิดปล่อยรถผู้ต้องหาแล้วผมก็เป็นคน ดำเนินคดีกับรองผู้กำกับการที่รักษาการผู้กำกับสน.ยานนาวาขณะนั้นขอไม่เอ่ยชื่อนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นคนดำเนินคดีเองทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ต่อมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ออกจากราชการแต่วันนี้ก็สั่งให้กลับมาแล้วโดยที่คดีก็ยังไม่จบเลยนะครับ
อืม
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นมันเรื่องนี้มันมีสองส่วนหนึ่งเรื่องการทุจริตของเจ้าที่ผมดำเนินการไปแล้ว
อ่า ครับ
ค่ะ
นะสอง พอผมจะมาดูในสำนวนนะ ก็ ท่านผบ.ตร.ก็บอกไม่ให้ผมไปยุ่งนะ
อืม
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ผมถามอย่างนี้ได้ไหมฮะบิ๊กโจ๊กขออภัยที่แทรกผมขอถามอย่างนี้
ผมก็ไม่ยุ่ง อะไรนะ ได้เลย
แล้วถ้าบิ๊กโจ๊กได้ทำคดีนี้ต่อ ถ้าได้ทำต่อ ไอ้ความเชื่อมโยงไปถึงตู้ห่าวที่บิ๊กโจ๊กว่ามันขาดหายไปเนี่ยถ้าบิ๊กโจ๊กได้ทำต่อเนี่ยไหวไหมฮะหาความเชื่อมโยงเหล่านั้นได้ไหมฮะ
โอ้อย่างนี้ผมต้องกลับไปดูอะครับนะคืออย่างนี้นะครับ
จะสู้กับสิ่งต่างๆแวดล้อมจนนำไปสู่ความเชื่อมโยงนั้นไหวไหมฮะ
ใน เราต้องกลับไปดูอะครับนะฮะคืออย่างนี้นะครับผมต้องเรียนว่า คือเราต้องกลับไปดูสำนวนคืออย่างนี้ การสอบสวนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคือวันนี้ผมต้องเรียนว่า ผมยกตัวอย่างคดีที่ผมทำนะฮะเช่นกำนันนกอย่างนี้
ครับ
ถามว่าเราต้องสอบสวน ไม่ใช่จับได้ดำเนินคดีแค่คนยิงเราต้องเอากำนันนกมาลงโทษให้ได้ถ
คูรับ
กไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตหรือแอมไซยาไนด์เนี่ยเราต้องแอมมาศาลประหารชีวิต
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับคืออย่างนี้ ถ้าเราไม่เอาเราไม่สอบให้ได้ความเชื่อมโยงมันก็จะได้ปลาสีปลาสร้อย
อืม
ถูกไหมครับต่อไปไอ้ปลาตัวใหญ่ก็ทำเหมือนเดิมอีก
เข้าใจครับ ก็คือโดย
เห็น
ที
ข้อสรุปก็คือต้องกลับไป้ดูที่สำนวนตั้งแต่ต้น
ใช่ ใช่ครับคือประเด็นคดีนี้นะครับผมเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นหน้าความน่าเสียดายเพราะอะไรครับเพราะว่า
อืม
เรื่องนี้มันเป็นมีความสัมพันธ์คือเรื่องในคดีนี้นะฮะมันเป็นเรื่องจีนเทาผมนอกจากผมจับดำเนินคดีตำรวจแล้วนะครับผมยังดำเนินคดีตำรวจตม.อีก107คนนะครับ
ครับ
ที่เกิดจากคดีนี้เพราะอะไร
อืม ค่ะ
จำได้ฮะ
ครับเพราะว่าไอ้จีนเทาเนี่ยมันเข้าประเทศโดยใช้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็เปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียน
อา ค่ะเออจำได้ค่ะจำได้
ถูกไหมครับผมดำเนินคดีถ้าจำได้นะครับ
ค่ะค่ะ
แม้แต่กระทั่งเพื่อนผมเองเป็นพลตำรวจโทเนี่ยเป็นผู้การเนี่ยชูวิทย์ก็พี่ชูก็บอกว่า อยากจะรู้ว่ารองโจ๊กจะช่วยเพื่อนหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกว่าใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดผมช่วยใครไม่ได้ถูกไหมครับ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นของท่านก็คือว่ามันไปไม่ถึงมันไปไม่เห็นภาพรวมเชื่อมโยงทั้งหมดนะคะวันนี้เห็นประเด็นค่ะ
ถ้าจำได้ มันมาถูกต้องมัน
ค่ะ
อย่างนี้การสอบสวนของตำรวจนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่ใช่แค่สั่งฟ้อง เพื่อจะให้ศาลเนี่ยพิพากษาตัวผู้ต้องหาให้ได้
ค่ะ
เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ศาลลงโทษผู้กระทำผิดให้ได้มัน
ค่ะได้
ครับ
จะไม่ใช่จบแค่ว่าเรา
ประเด็นค่ะ
ชัดเจนครับบิ๊กโจ๊กครับขออภัยที่ขัดนะฮะเวลามีจำกัดวันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะบิ๊กโจ๊กฮะ
สั่งฟ้องนะฮะ ครับครับ โอเคไม่เป็นไรครับเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดี
ค่
มากครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขาดความเชื่อมโยง
คือท่านบอกท่านทำช่วงแรกอะแหละ นะแต่เอาเป็นว่าถ้าให้สรุปโดยรวมในประโยคเดียวก็คือท่านบอกมันไปไม่ถึงตู้ห่าวเพราะมันขาดความเชื่อมโยง
มันไปไม่ถึง ครับ
เนาะได้ปลาซิวปลาสร้อยหลักๆมีเท่านี้ละเท่า